สวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่กับเป็ดกับไก่คือเก่าแล้วครับผม เอาเป็ดเอาไก่มาให้เบิ่งครับ เป็ดไก่ที่สวนสุขใจครับผม เป็ด เทพครับเป็ดเทพบ้านเฮาเพิ่นเป็ดเทพ นี่ครับเป็ดเทพสีขาวครับ เป็ดเทพผสมปักกิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ใช้ได้จริงๆครับหากินเงี้ยนะครับ ไก่ก็มีนะครับคุณเห็นไหมครับ ไก่ก็ จอบครับจอบกินอาหารครับผมบ่ทันได้เกียร์หรอกผมมาหอดผมก็นั่งพักจะน้อยครับ เอาเป็ดเอาไก่ไม่เบิ่งมันครับถ่ายบรรยากาศ เป็ดไก่ครับผม ที่สวนสุขใจครับฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ครับ ถือว่าฟาร์มได้บ่นี่ นี่ก็เป็ดหน่อยไม่เบิ่งครับนี่ครับ เป็ดน้อยในคอกครับ เป็ดหน่อยเป็ดใหญ่ครับ เป็ดใหญ่ไม่เบิ่งแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ เป็ด มีเก้าตัวครับกับแม่เป็น10ครับนี่ คอกนี่ แล้วก็ไก่ที่มัน อยู่น้ำหมู่บ่ได้ครับ อยู่น้ำหมู่บ่ได้อยู่มันก็ถือเขาตี ก็เอามาเขาไว้นี่ครับไว้ในกรงครับไว้ในคอกนี่ กินเงี้ยน้ำเป็ดแล้วครับ กินเงี้ยกินอาหารน้ำเป็ดครับผม ไม่เบิ่งครับเป็นไงครับ เป็ดที่ผมถ่ายเบิ่งตอนนั้นนะครับที่มันออกลูกแล้วครับ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่เป็นนั่นแล้วครับ เริ่มใหญ่เริ่มหนึ่ง ก็อีกรุ่นหนึ่งครับนี่ เป็ดอีกรุ่นหนึ่งครับสี่ตัวรุ่นแรกครับ รุ่นแรกครับครับ ใหญ่แล้วครับสี่ตัวแรกนี่ เริ่มใหญ่แล้ว จอบกินถ่ายกินอาหารแล้วครับ จอบซองจอบแนมคนอยู่นี่ละ เริ่มใหญ่แล้วครับเป็ดไก่ครับ คุณพลเล็กนี่นะคุณพลเล็ก รอวันเติบโตครับนี่ชุดนี้คุณพลเล็กรอวันเติบโต ข้างในก็ เอาออกข้างนอกไปเลยครับตีกันครับโอ้ยตีกันสันนั่นปืนครับนี่ ไก่ก็ได้เป็ดไก่กับพ่อไก่ เผลอบ่ได้ปล่อยออกมานี่ ยองกันรถตัวซ้ำกับปั่นก็ตีกันตัวน้อยก็ตีกันโอ้ย จะเป็นลูกไก่ตีครับ เผลอบ่ได้ว่างบ่ได้ปล่อยออกมาคอกนี่นำกัน อย่างดี ต้องจับแยกครับซุ่มเลยอันมันตีกันนี่ อย่างสามตัวนี้ นี่ ครับอีกตัวหนึ่งมันตะกินมีอยู่สี่ตัวมันตีกันกับตัวที่สี่นั่นโอ้ยหัวบาดหัวยังหมดผมก็เลยเอาออกมาครับ นี่ครับ ไว้เบิ้งสักนี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี